ก็สวัสดีแม่อีกรอบนะครับ ก็เกี่ยวกับสืบเนื่องต่อกับเมื่อกี้นะฮะที่เราพูดถึงเรื่อง กามราคะเนาะแม่บางที หลายคนนักปฏิบัติติดเยอะนะครับ
ติดเยอะ
ครับก็เลยอยากจะให้แม่ แนะนำวิธีสักนิดหนึ่งทำไมครูบาอาจารย์ จึงต้องมีครูบาอาจารย์ชี้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะจะได้หลายคนจะได้เข้าใจนะฮะเชิญแม่ครับ
กิเลสตัวนี้เนาะ ตามตัวที่แม่ได้สัมผัสไปเลย
ครับ
แม่เป็นคนช่างสังเกตได้ถึงรู้
ครับ
เพราะอายุแม่มันแก่แล้วมันว่า
ครับ
ตัวนี้จะไม่มีตั้งแต่ไม่ไปปฏิบัติดิ
ครับ
ถึงอยู่กับสามี ก็มีน้อย
ครับ
พอดีสามีก็เสียไปแล้วทุกอย่างมันไม่มีไม่เกิดไม่มีความรู้สึกเลยพูดตรงๆนี้แหละ
ครับ
ทุกอย่างมันแห้งเหี่ยวหมดแล้วพูดตรงๆอายุตั้ง60แล้วเนาะ
ครับ ครับ
มานี่แม่ก็หมดประจำเดือนตั้งแต่อายุ58 ปีนู่น
ครับ
มานี่พวกนี้ก็ไม่มีอยู่แล้วสำหรับแม่นะแต่คนอื่นเขาก็มีไม่ไปว่าคนอื่นนะคนแก่คนเฒ่าเขาก็มีแต่แม่ไม่มี
ครับ ครับ ครับ
ว่านี่ พอไปปฏิบัติธรรมดูอันนี้เจอไวดิ
ครับ
ประมาณสัก2 เดือน
ครับ
เราเกิดความรู้สึก เหมือนสามีของเราเนี่ยประโลมเราอยู่
ทั้งที่เราหมด
หมดไปแล้ว
ไปแล้วนะฮะ ครับ
แต่แม่ก็เลยว่าเอ๊ะทำไมอารมณ์อย่างนี้ทำไมต้องเกิดกับเราเมื่อก่อนมันไม่มี ใช่ไหม แต่เราเป็นคนปากพ้อยหน่อย ปากง่าย
ครับแม่
กล้าพูด
ครับ
ก็เลยไปถามครูอาจารย์ ถามหลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อผู้ขาคือมีอาการจังซี่จังซี่
ครับ
ท่านก็ตอบว่ากำหนดไหมกำหนดจังใดล่ะบ่ฮู้เนาะ
ครับ
ท่านก็บอกว่ากำหนดตามอาการ
ครับ
คืออาการเป็นยังไง
ครับ
มันมีความอยากใช่ไหม
ครับ
กำหนดตรงนั้นทิ้งเลย
ครับ
ความรู้สึกยังไงกำหนดอย่างนั้นไปเลย
ครับ
นี่นะหลวงพ่อปริพัฒน์สอนนะ
ครับ
แล้วท่านก็เล่าเรื่องว่าบางคนเป็นอาการอย่างนี้อย่างนี้ ถึงเกิดระดับอย่างนี้อย่างนี้ท่านก็เล่าอยู่นะ
ครับ
พอเราเปิดเผยความลับเรา
ครับ
ท่านก็ตอบให้เราแบบนี้
ครับ
เราก็ช่วยตัวเองได้
ครับ
พอมันช่วยตัวเองได้พอเห็นคนอื่นเป็นแม่ก็ช่วยได้
ครับ
เพราะเรารู้จักวิธีช่วย
ครับ
ส่วนมากเนี่ย ถ้าพูดแบบง่ายๆถ้าคุณไปมีอยู่กับตามสำนักหรือว่ามีครูบาอาจารย์สอนว่าจังสันสเนาะ
ครับ
ไม่ใช่ทำเองนะ
ครับ
อย่างมีครูบาอาจารย์สอนไปส่งอารมณ์กับท่าน
ครับ
ถ้าพวกคุณมีความรู้สึกอย่างนี้ก็พูดให้ครูบาอาจารย์นั่นแหละฟัง
ครับ
ท่านจะช่วยดิช่วยอีท่าไหนพูดง่ายๆดิ
ครับ
แค่ท่านรู้นะเรื่องของผู้หญิงผู้ชายท่านจะรู้ทันที
ครับ
ท่านจะบอกคุณทันที
ครับ
คุณก็เอามาปฏิบัติตามนั้น
ครับ
มันก็จะผ่านไปไม่ใช่ว่ามันจะหายไวนะคุณ
อืม
อยู่เป็นปี2 ปีนะจะบอกให้
ครับ
แต่แม่ขนาดมีน้อย
ครับ
แต่ไม่ทำไมถึงเกิดมันนานใช่ไหม มันขึ้นอยู่กับเราไม่ไปส่งรีบไปส่งไวๆท่านจะช่วยไวๆ
ครับ ครับ
มันจะไม่ได้เป็นสัญญานาน
ครับ
แม่นี่มันหมดไปแล้วก็จริง
อา
จะลืมว่าเขาจะมาแสดงออกเพราะว่ามันอยู่ในสัญญาของเราอยู่
ครับ
เห็นไหม มันยังเป็นสัญญา
ครับ
นั้นอยู่ มันเลยมาแสดงสัญญาออก
ครับ ครับ
เราก็เลยมีน้อย
ครับ
บางคนนี่มันไม่ใช่อย่างแม่นะอย่างเขาเล่านะผู้หญิงมันกันเล่านะ
ครับ
ผู้ชายก็ไม่มาเล่าหรอก
ครับ
เราพูดเรื่องของผู้หญิงนี่แหละ
ครับ
เขาเล่าโอ้เขาเป็นมากอย่างนี้หลายคนก็เล่าเหมือนกัน
ครับ
เป็นมากเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็มาพิจารณาดูเอ๊ะ เราก็มองหน้าเขาว่า คนที่เป็นมาก เขาคงจะไม่ได้ขัดมาบ้างแล้วเนาะ
ครับ
อย่างแม่เป็นน้อยนี่แม่คงจะได้ขัดมาแล้วล่ะ
ครับ
ไม่ใช่แม่เจนะ
ครับ
ขัดมาหลายภพ
อืม นะฮะ
นี่ ไม่ว่าเจนะจะลืมว่าเจมันยังเอาอยู่นะ
ครับ
นี่คือความจริง
ครับ
เห็นว่าเขาเห็นว่าเอาหัวงู
อืม
มีไหมเจเอากัน
โดยเฉพาะผู้ชาย
ถูกต้อง
ครับ
แม่ที่ถูกคงจะถูกขัดมาแล้วล่ะ
ครับ
แม่เลยว่าโอ้เขาเป็นมาก เราเป็นอย่างนี้ เราเป็นน้อย คงจะถูกขัดมาแล้ว
ครับ
คนเป็นมากแสดงว่าเขาเพิ่งจะได้ขัด
ครับ
มันเลยมาก
ครับ
บางคนในบัดนี้
ครับ
ไม่ไปส่งอารมณ์ ทำเองรู้เอง
อืม
เสวยไปเลย
ครับ
ไม่อย่างนั้นมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกคุณได้ยินข่าวเขาไหมเรา
ครับ
ที่เขาออกโซเชียลบ่อยๆเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ
ถูก ถูก
คุณก็เห็นไม่ใช่เหรอ
ครับ
นั่นแหละคือความจริง
ครับ
มันแสดงออกมากๆแสดงมากหาเลย
ครับ ยิ่งนักปฏิบัติยิ่งออกมาก
เสวยเลย
ยิ่งเห็น
เรียกเสวยทำตามกิเลสสั่ง
ครับ ครับ
แต่นักปฏิบัตินี่ ถ้ามีอาการอย่างนี้รีบ
ครับ
กำจัดมันออกไป
ครับ
คือกำหนดตามอาการ
ครับ
คุณมีครูบาอาจารย์ก็ไปเล่าให้ครูบาอาจารย์ฟัง
ครับ
ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ก็พูดน้อยๆเรื่องของผู้หญิงผู้ชายเจ้าค่ะอย่างนี้ท่านรู้ไม่ต้องมาพูดแกล้งอย่างแม่หรอก
ครับ ครับ พูดอย่างนี้รู้เลยอาจารย์รู้เลย
รู้เลย อ้าว
ท่านจะรู้เลย
คนที่เป็นครูบาอาจารย์เรา
ครับ
ท่านก็เป็นเหมือนกัน
อาท่านมีประสบการณ์
ได้ยินหลวงพ่อสิงคิดพูดไหม
ครับ
มากที่สุด
ครับ
เกือบสู้ไม่ไหว
ถูก ถูก <chuckles> ครับ
นี่พ่อแม่นบอกไฟหน้า หลวงตาเลยหลวงตาบอกเองอย่างเนาะ
ครับ
มีสมได้ยินไหมเนาะ
ครับ <chuckles>
ไม่ใช่ไม่ใช่สมพูดเดนี่
ครับ
หลวงตาพูดออกมา
ครับ
มันก็ตรงกับไม่ใช่สมพูดพอดี
ครับ
เห็นบ่เห็นบ่
ครับ ผมเคยฟังหลวงตาสิ้นคิดพูดอยู่เรื่องนี้
พูดเรื่องนี้เลยล่ะ
ครับ
เห็นบ่เขาบอกว่ามากที่สุดตัวนี้มันร้ายกาจท่านว่า
ครับ
แม่จะมีน้อย
ครับ
แต่หลวงตามีมากท่านว่า
ครับ
<laughs> เจ้าสู้หลายแล้วเจ้า
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
นั่นล่ะมันเป็นจังซั่น
ครับ
ไปพูดให้ท่านฟังว่าเรื่องของผู้หญิงผู้ชาย
ครับ
ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ
อา
ผู้ชายไม่ได้บอกหรอก
ครับ
แต่พูดเลย
ครับ
ผู้ชายเหมือนกัน
ครับ
<laughs> ผู้หญิงอย่าอาย
ครับ
อายทำไม
ครับ
มันแค่มาแสดงให้เรา
ครับ
ปัดมันทิ้ง
อืม
นั่นคือสัญญาในจิตของเรา
ครับ
มาล้างสัญญา
ครับ
เพื่อให้มันสะอาด
ครับ
นั่นเห็นบ่
ครับ
มันจะไม่หายไวหรอก
ครับ
ยิ่งไม่กำหนดยิ่งไม่ทันมันยิ่งอยู่นาน
ครับ
ตัวเนี่ยจะบอกให้
ครับ
มันลึกๆอยู่นะมันไม่มีแค่อย่างเดียวนะคุณ
ครับ
มันจะเป็น บางทีมันอยู่ข้างนี้บางทีมันมาข้างนี้นะ
อืม
มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยแต่เราก็จับจุดมันได้โอ้มึงตัวเก่านี่หว่ามึงตัวเก่านี่หว่า
ครับ ครับ
กำหนดไปเลย
ครับ
กำหนดรู้กับมันไปเลยรู้เลยรู้เลย
ครับ
รู้ทันมันในปัจจุบันนั้นๆที่มันกำลังเกิด
ครับ
เหมือนกันเหมือนทุกตัว
ครับ
เหมือนทุกตัวเลย
ครับ
ที่คนบอกว่าไม่ผ่านก็เพราะว่าไม่ปัดทิ้งเลย
ครับ
โอ้มึงมาเลยนี่
เสวย
เสวย
ครับ
เอาเลย
ครับ
ดังเลยว่าเรื่องมัน
อืม
ดังไหมเอามันออกตัวเขี้ยวอยู่นั่น
ถูก
ที่จริงตัวเองอะทำเองเกิดเองไม่รู้เองเลย
เยอะนะที่เป็นข่าวนะครับกับ
มีมากมีมาก
พระ พระกับฆราวาสอย่างเงี้ยยิ่งเยอะเลยนะครับ
มีมาก แล้วบัดนี้แม่ก็เคยเตือนผู้หญิงหลายคนเลย พ่อแม่รู้
ครับ
อย่าเข้าไปใกล้พระมาก
ครับ
ตัวท่านไม่เป็นแต่ตัวคุณเป็น
อืม ก็เหมือนกับอะไรที่
ไปยั่ว ไป
บุรีรัมย์ที่เป็นข่าวเมื่อเร็วๆเนี่ยแม่ นะฮะ
อย่า
ที่ท่านมาจากเมืองนอกมาปฏิบัติเนี่ย
ก็เหตุดีแหละ
ครับ
ถึงเขาไม่ให้ ผู้หญิงผู้ชายหรือเช่นพระ หรือโยคีเข้าไปอยู่ด้วยกันผู้หญิงกับผู้ชายจะไม่ให้มีที่กำบังเลย
ครับ ครับ ครับ
เห็นไหมก็เพราะเหตุนี้แหละอารมณ์ตัวนี้แหละมันเกิด
ครับ ครับ
อย่าลืม
ครับ
พวกคุณทั้งหลายไม่เข้าใจ
ครับ
ยิ่งที่เขาไปนั่งใกล้คุยทั้งวันน่ะไม่รู้เรื่อง
ครับ
คุณไม่ได้ปฏิบัติ
ครับ
คุณไม่ได้รู้จักการล้างกิเลสของคุณ
ครับ
แต่คนผู้ปฏิบัติแล้วเช่นพระคุณเจ้าปฏิบัติแล้วท่านจะรู้จักกำจัด
ครับ ครับ
ท่านจะไม่เกิดถึงเกิดก็คือใจ
ครับ อืม
แต่ท่านก็ปัดทิ้ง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 เหตุนั้นจะไม่เกิด
ครับ ครับ
แต่คุณล่ะ ยังไม่รู้เรื่องการปฏิบัติ
อืม
ไปเสวย
ครับ
นี่ในเรื่องของหญิงน่าอายที่สุด
ครับ
พูดตรง
ครับ
แม่ก็พยายามอยู่พยายามบอกพวกที่นี่ว่าอย่านี่เด้อ
ครับ
ตัวเราเนี่ยมันไม่รู้จักยังไม่ได้ปฏิบัติธรรมใช่ไหมแล้วอย่าไปเข้าใกล้
ครับ
นี่นะ ถึงบอกว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าอะไรนะผู้หญิงไม่ให้บวชด้วยหรอกเพราะว่ามันเป็นอะไรข้าวสาลีก็คืออาหารกินนั่นแหละกินอันนี้แหละ
ครับ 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 อืม
ใช่ไหมใช่ไหม
ครับ
แม่คิดว่าแม่คิดไม่ผิด
ครับ
มันเป็นข้าวสาลี
ครับ
ผู้หญิงเนี่ย มันกินได้นะดิ
ครับ
มันเป็นอาหารว่ะแม่นว่าข้าวสาลี
เออ บางทีไม่เข้าใจอุบายของ
ฮะ เอา
ครับ
ของพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าจังซี่เด้ล่ะ
ครับ
เพิ่นว่าให้เพิ่นผู้หญิงบวชนำ
ครับ
เพิ่นว่าจังซี่มันเป็นข้าวสาลีว่าซั่นแม่ก็เรียกว่าข้าวสาลีคืออาหารกินไง
ครับ ทำไมถึงต้องยกเลิก ไม่ให้มี
เลยไม่มีเลย
ครับ ไม่มีเลย
ทุกวันเนี่ยไม่มีเลยเห็นบ่
ครับ ไม่มีภิกษุณี
ไม่มีภิกษุณีเพราะเรื่องอย่างนี้
เมื่อก่อนมี ครับ
ท่านว่ามันเป็น อย่างนี้ล่ะท่านไม่อยากให้เสียแบบนี้
ครับ ครับ
เป็นอย่างนี้
ครับ
เขาก็เลยถือศีลมากกว่า
ครับ
เห็นไหมข้าวสาลี
ครับ
300เลย
อืม
เห็นบ่
ครับ
นี่แหละตัวนี่แหละ
ครับ
ก็แม่ก็ไม่ได้เรียนหรอกนะแต่แม่พูดไปตามความรู้สึกนะ
ครับ ครับ
ถ้าครูบาอาจารย์ไหนได้แม่ได้ยินแม่พูดก็ขอโหสิเด้อ
ครับ
บางทีมันอาจจะผิดพลาดเนาะ
ครับ
ความรู้สึกแม่นะ
ครับ
แม่รู้สึกอย่างนี้นะ
ครับ
มิน่าพระพุทธเจ้าถึง ตัดไปอย่างนี้
ครับ
ก็เรื่องนี้แหละคุณเอ้ยไอ้ตัวนี้แหละคุณเอ้ย
นะฮะ ถูกต้องแล้วครับแม่ เพราะว่า พระกับภิกษุณีเนี่ยอยู่ใกล้กันมันก็
ไม่ได้เหมือนข้าวสาลี
มันก็
เหมือนกับอาหาร
ไฟช็อต spark อะ นั่นนะฮะ
นี่น่าถึงให้อยู่ที่กำบังไม่ได้ไม่ว่าแต่แม่เลยละ
ครับ
นี่จริงๆก็ตัวนี้แหละ
ครับ
มันเคยมีประวัติคนหนึ่งพูดนะ
ครับ
เรื่องพระคุณเจ้าท่านก็ปฏิบัติธรรมอยู่ที่กุฏิอย่างนี้นะ
ครับ
ท่านก็นั่งสมาธิของท่านอยู่
ครับ
แต่มีผู้หญิงมาเก็บเห็ดใช่ไหม
ครับ
แล้วมันก็ฝนตกเนาะ
อืม
ก็เลยเขาไปนั่งร่มที่ตรงกุฏิท่านอยู่นั่นแหละ
ครับ
ก็ส่งอารมณ์ไปหาท่านว่า
ครับ
คุณรู้หรือเปล่าว่าคุณไปนั่งตรงนั้นคุณกำลังทำบาปคุณเอ้ย
ครับ
คุณกำลังทำบาปกับพระคุณเจ้าที่อยู่ข้างบน
ครับ อืม
ไม่ใช่ว่าพระคุณเจ้าบาปคนเดียวคุณนั่นแหละตัวบาป
ครับ ครับ
มันมีเรื่องเล่านั่นนี่เขาเล่ามาแล้วนะเนี่ย
ครับ ครับ
ไอ้เรื่องไปหาเห็ดเนี่ยมันไปหาอาศัยฝนตกก็เลยเขาไปนั่งใต้กุฏเนาะอาศัยห่มเนาะ
ครับ ครับ
พระท่านก็นั่งปฏิบัติความรู้สึกตัวนี้เกิดขึ้นหรือว่า
อืม
ทำให้ท่านเกิดตัวนี้เกิดขึ้น
ครับ
รู้ไหมว่าคุณร่วมทำบาปกับท่านแล้ว
ครับ
เขาถึงไม่อยากให้ผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ด้วยกัน
ครับ
เหมือนนักปฏิบัติ
ครับ
แต่ถ้าปฏิบัติได้ได้ไหม
ครับ
ต่างคนต่างปฏิบัติได้
ครับ
จะไม่มีอุปสรรคกับเขา
ครับ
เขากำจัดออกได้
ครับ
เขาจะไม่มีตัวตนไง
ครับ
สักแต่ว่าละบัดนี้
อืม
รู้จักคำนี้สักแต่ว่าไหม
ครับ
พวกคุณก็อย่าไปประนามคนอื่นคนที่เขาผ่านมาแล้ว
ครับ
เห็นเขานั่งอยู่ด้วยกันไปมองหน้าเขาทันทีเอาแล้วว่ามึง
อืม
รู้หรือเปล่าว่าเขามีแต่สักแต่ว่า
ครับ ครับ
เอาทำไมใหญ่สมพิษรู้เอาพ่อใหญ่สมพิษก็เป็นอาการสักแต่ว่าเนาะ
ครับ
คนอื่นไม่เป็นสักก็เรื่องของมันหรอกเนาะ
ครับ
มันมีอย่างเนาะนั่น
<laughs> ครับ
มันก็เลยสักแต่ว่าเนาะ
ครับ
สมมุติน้ำตามท้องเรียงซื่อๆเนาะน่ะเนาะนั่นเห็นบ่
ครับ นะฮะ
คุณต้องระงับจิตใจของพวกคุณที่ไปมองเขาบ้างเดี๋ยวพวกคุณจะรับบาปกับเขาไปด้วย
ครับ ครับ นั่นแหละบางที
นี่ แม่พูดนี่มันจะมีส่วนดีและส่วนเสียด้วยนะ
เราไปปรามาสโดยที่เราไม่รู้
ไม่รู้อย่า
ครับ ครับ
ถ้านักปฏิบัติจริงๆท่านรู้จักวิธีการ
ครับ
ท่านไม่มีตัวตน
ครับ
ท่านเลยมีแต่สักแต่ว่า
ครับ
แต่เราไปเห็นด้วยตานี่มันแม่นดอก
ครับ
เอาก็มึงเป็นเนาะมึงหาว่าผู้อื่นก็เป็น
ครับ
แต่ท่านมันมีสักแต่ว่า
อืม
ท่านรู้ท่านเอง
ครับ
ท่านรู้ท่านเองอย่างแม่ก็รู้ตัวเองนั่นแหละแม่ถึงกล้าพูดอย่างนี้
ครับ ครับ
แต่เราก็ยังรักษาอยู่ดิ
ครับ
ไม่กล้าเข้าใกล้ดิ
ครับ
โอ้หลวงพ่ออยู่โอ้หลวงพ่อโอ้
ครับ
คุยอยู่ดิ
<laughs> นะ นี่แหละฮะถึงอยากให้แม่พูดถึงเรื่องนี้เพราะว่า หลายคนติดแล้วก็อยากให้ หลายคนเข้าใจว่า มันมีวิธีการมันมี
มีวิธีการ
เทคนิคของครูบาอาจารย์ที่ท่านจะช่วยเรื่องนี้นะครับแม่
มีเทคนิค ช่วย
ครับ
ไม่อย่างนั้น อันนี้ก็หลวงปู่สินทรัพย์พูดเหมือนกันนะ
ครับ
มึงจะได้กูเป็นผัวใช่ไหมกูไม่เป็นให้มึงได้หรอก นี่
<laughs>
หลวงตาจะมาว่าผู้ขาด้วยหลวงตาเบาเองดิ
ครับ ครับ
นี่คุณได้ยินไหม
<laughs> ครับ
นั่น
เนี่ย
อย่าไปว่าท่านเลยถ้าท่านจะเอาก็เอาตั้งนานเลยก็สักแต่ว่าอย่างว่านั่นแหละ
ครับ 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 <laughs>
<laughs> อย่าไปมองคนอื่นเขาผิด
ครับ
ตัวเองเป็นยังไงจะไปให้เป็นตัวเองเลย
ถูก
อย่าลืมว่าท่านไปล้างกี่พรรษานั่น
ครับ
กว่าจะล้างออกท่านก็เหนื่อยจะตายอยู่เลย
ครับ
โอ้ยเนาะคนนี้ก็ได้อยากรู้พวกคุณทำเลย
อืม
อย่าได้เป็นประมาทคนอื่น
ครับ
อยากรู้พวกคุณทำเลย
ครับ
จะเห็นเองจะรู้เอง
ครับ เนี่ยคลิปนี้ก็นี่แหละฮะ
สิ่ง
ก็อยากให้แม่พูดถึงเรื่องนี้แล้วก็อยากจะบอกว่า มีเทคนิคครูบาอาจารย์มีอยู่นะฮะไม่ใช่ว่า ทำเองมันก็
มันไม่รู้น่ะเนี่ยมันผิดผิดถูกถูกกันนะ
มันไม่รู้นะมันไม่รู้เทคนิคมันไม่มีเทคนิคนะ
มันผิดผิดถูกถูก
ครูบาอาจารย์ท่านจะมีเทคนิคมี
เพราะท่านเอา
วิธีการ
ตัวท่านมาสอน
ครับ
ก็อย่างแม่กำลังเอาตัวแม่สอน
ครับเนี่ยนะ
เห็นว่าเอาตัวแม่ที่สอน
ครับ
แล้วครูบาอาจารย์ท่านก็พูดเหมือนแม่แหละว่า
ครับ
ตรงกันไหม
ครับ
หลวงปู่ที่ท่านก็พูดเหมือนแม่เนี่ย
ครับ
มีเมียไม่รู้กี่คน
ครับ
นั่นท่านพูด
ครับ
กว่าจะล้างมาได้โอ้ยมันยากยังว่าอยู่ดี
<laughs>
แต่ไม่ใช่วันเดียวนะคุณที่จะทำได้เนี่ย
ครับ
นานนะนานนะ
อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าพูดปั๊บมันจะหายไม่นะไม่นะก็บอกให้
ครับ ครับ
มันฝืนเหลือเกินล่ะ
ครับนั่นแหละทำไมถึงต้องทวนกระแสนะแม่
นี่ละทวนกระแส
ครับ
สิ่งที่เราเคยเป็นไง
ครับ
คุณเคยเป็นอย่างนั้นใช่ไหมแต่วันนี้มันมาทวนเนี่ยวันนี้
ครับ ครับ
มันต้องฝืนความรู้สึก
ครับ
คนไหนฝืนได้นั่นล่ะ
อืม
ใช่เลย
ครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องกามราคะหรือเรื่อง
ทุกอย่าง
กามตัณหาไอ้ความอยากอาหารรสอร่อยหรือว่า
ความอยาก เหมือนกันหมด
นะฮะ
มันฝืนหมดแหละ
ครับนั่นนะฮะ
ฝืนความรู้สึกฝืนความสิ่งที่เราเคยเป็น
ครับ
ฝืนสิ่งที่เราเคยมีมา
ครับ
มาล้างทุกอย่างทิ้งหมด
ครับ
นี่แหละ มันก็ยังคือเก่าแหละนางโคโมอยู่เนี่ย
ครับ
แต่มันมีเหมือนไม่มียังวะ
ครับ
เอออยากรู้ทำเอาเถอะวะเนาะ
ครับ
พูดให้ฟังได้แต่คุณจะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่คุณ
ครับ ครับ
นี่ประสบการณ์ของแม่
ครับ
แล้วครูบาอาจารย์ท่านก็มีประสบการณ์ท่านก็เล่าออกมา
ครับ
มาทางคลิปเลยไม่ใช่แม่พูด
ครับ ครับ
ไม่ใช่แม่พูดคนเดียว
ครับ
ไม่ใช่แม่เป็นบ้าคนเดียว
ครับ
ว่าด้วยกันละเราอะเนาะ
ครับ
ไม่ว่าไทยเรามันต้องเป็นเหมือนกันหมดละเนาะ
ครับ
จะมากน้อยแต่นั้นไหน
ครับ คลิปนี้ก็สั้นๆนะฮะแล้วก็อยากจะบอกให้รู้ว่ามันมีเทคนิคมีครูบาอาจารย์ท่านมี
มีจริง มีวิธีมีวิธี
สอนนะฮะ เนี่ยคลิปนี้ก็
ขอให้คุณกล้าพูด
ครับ นะฮะขอขอบพระคุณแม่ชี
จ้ะ
นะครับ
จ้ะ
แล้วก็ ขอขอบพระคุณนะฮะ นี่แหละครับ